หันซ้ายหันขวาก็เจอลูกๆนะคะ มายืนร้องเพลง Happy Birthday ข้างๆเต็มไปหมดค่ะ แถมยังโดนแซวว่าปีนี้อายุ 17 ปีนะคะ ก็เลยได้เห็นคุณพ่ออุดมกิติกรเจริญ คุณพ่อของ Big D2B ในวัย 77 ปี ยิ้มไม่หุบแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงวันเกิดคือ 11 ธันวาคมก็จริงนะคะ แต่ว่าไหนๆวันนี้แฟนคลับค่ะ มารวมตัวกันเพื่อทำบุญวันครบรอบการจากไปปีที่ 17 ของ Big D2B ก็เลยรวบยอดไปเลย จัดเลี้ยงวันเกิดให้คุณพ่อไปด้วยนะคะ กิจกรรม meeting ที่บ้านแบบนี้ห่างหายไปนานหลายปีค่ะ โดยเฉพาะช่วงโควิด -19 จนมาช่วงที่คุณแม่ยุพาป่วยทำให้ต้องงดการรวมตัวที่บ้าน เหลือเพียงการทำบุญที่วัดหนามแดงเท่านั้น ที่ยังจัดต่อเนื่องทุกปีนะคะ มาปีนี้ได้กลับมาจัดที่บ้านอีกครั้งค่ะ ก็เป็นความสุขทั้งตัวคุณพ่อเอง แล้วก็เหล่าแฟนคลับ ที่แม้วันนี้จะเป็นวันธรรมดาแต่ก็มากันแน่นนะคะ เพราะว่าสำหรับทุกคนบ้านหลังนี้คือ safe zone ที่ยังผูกพันกันเหนียวแน่นเป็นครอบครัว และยังได้ย้อนนึกถึง moment ที่เคยมาจัดงานวันเกิดให้บิ๊กกันที่บ้านด้วยค่ะ
มันก็เคย ดูปฏิทิน ว่าถ้าจะมันไปตรงวันจันทร์นะครับ มันจะเป็นปัญหาหรือวันที่เขาทำงานกัน ใช่ไหมครับเพราะว่าเด็กๆนี่เขาอาจจะ ไม่สามารถที่จะมาได้ในวันธรรมดา ก็เลยคาดการณ์ว่ามันคงไม่เยอะเท่าไหร่ พอไปถึงตายแล้ว มากันเต็มปึ๊ดเลยเราไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันแต่ว่าสามารถที่มาทำเป็นครอบครัวเดียวกันได้ ใช่ไหมครับอันนี้มันมาจากใจจริงๆ ใจของเด็กๆที่เขามารวมตัวกัน ถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้ว16-17 ปีมันก็ยังเหมือนเดิม
จะเป็นบรรยากาศค่อนข้างเป็นกันเองเหมือนลูกหลานเข้ามาเยี่ยมผู้ใหญ่เหมือนเทศกาลประจำปีที่แบบกลับมาแล้วก็มีการ celebrate ด้วยระยะเวลาที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะความคุ้นเคยความสนิทชิดเชื้อหรือว่าการได้ช่วยเหลือได้แบ่งปันซึ่งกันและกันตรงนี้ค่ะเป็นเหมือนอีก community หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็น safe zone อย่างที่บอกว่าหลายๆคนรู้สึกว่าตรงนี้คือ safe zone ทั้งเรื่องจาก ไม่ว่าจะเหนื่อยหรือจะอะไรจากไหนการเข้ามาที่นี่เหมือนเราเข้ามาพักใจกันทุกคนก็เลยเวียนกันกลับเข้ามาพักใจในตรงนี้ค่ะ
ส่วนสุขภาพในวัย 77 ปีของคุณพ่ออุดมนะคะ ยังต้องมีไปตรวจเช็คกับคุณหมอเรื่อยๆ ค่ะ ทั้งปอดและหัวใจรวมถึงดวงตาที่เพิ่งจะผ่าตัดไปจากอาการจอประสาทตาหลุด ยังต้องหยอดน้ำตาเทียมแล้วก็มียาความดันด้วยนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดเป็นต้อหินตามมาค่ะ และก็ต้องเลี่ยงการใช้สายตาเยอะๆ อย่างเช่นขับรถส่วนออกกำลังกายค่ะ ใช้วิธีเดินแถวๆบ้านเอานะคะ